I can tell you want.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ RottachidPalmPodcast นะครับ พอดแคสต์ที่ฟังง่ายๆ สบายๆ แต่ได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ก็ วันนี้ผมอยากมาแชร์ เรื่องที่ผมเคยได้มีโอกาส รู้เรื่องนี้นะครับ ตั้งแต่ตอนเรียนมหาลัยเลยนะครับ คือผมได้ไปเข้าอีเวนต์สัมมนานะครับ ในเรื่องการอัปเดตเทรนด์โลก จำได้เลยว่าไปแถวๆสยามนะครับก็เขาพูดมาแนวคิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมว่าดีมากๆเลย แล้วก็ยังใช้ได้จนถึงปัจจุบันก็คือเรื่องความรู้สามแบบ นะครับ อ่าเรามาฟังกันว่าความรู้สามแบบมีอะไรบ้างนะครับ ความรู้แบบที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าการที่เรารู้ว่าเรารู้อะไร นี่คือความรู้แบบที่หนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างผมเองเนี่ยจบเศรษฐศาสตร์มาใช่ไหมครับ ผมก็ต้องรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์บ้างจริงไหม อ่าก็ต้องรู้บ้างแหละใช่ไหมครับอ่าอย่างผมก็รู้ว่าผมพอพูดภาษาอังกฤษได้ประมาณนึงนะครับอ่าเนี่ยคือความรู้ว่าเรารู้อะไรนะครับ ความรู้แบบที่สองเนี่ยครับเราเรียกว่าการที่เรารู้ว่าเราไม่รู้อะไร นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเอ่อผมรู้ว่าผมไม่ค่อยเก่ง การทำโซเชียลมีเดียนะครับ แต่ว่ามันเป็นทักษะที่จำเป็นในยุคนี้เนอะผมก็ตระหนักเรื่องนี้ก็เราก็พัฒนาตัวเองได้ นะครับ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งเรื่องการวางแผนการเงินเลยนะครับ แต่รู้ว่าเฮ้ยยิ่งอายุเยอะมันยิ่งเห็นว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นนะ เราก็สามารถเรียนรู้พัฒนาตัวเองได้นะครับ ดังนั้นการที่เรารู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนี่ยมันไม่น่ากลัว เพราะถ้าเรื่องนั้นจำเป็นต่อชีวิต เราสามารถพัฒนาตัวเองได้ แต่อันที่สามเนี่ยครับความรู้ประเภทที่สามเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้ว คือการที่เราไม่รู้ ว่าเราไม่รู้อะไรอ่างงไหมครับเป็นคำซ้อนคำนะ การที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรนะครับ อันเนี้ยน่ากลัวที่สุดแล้ว เพราะมันแบงค์เลย มันเป็นเรื่องที่อยู่นอกกรอบความคิดเราเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ว่ารายได้บนโลกมีสองประเภท ผมไม่รู้ว่ามันมี active income passive income ทุกทุกวันนี้คือต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันเนี้ย คงไม่มีใครไม่รู้นะครับ ผมว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รู้กันอยู่แล้ว แต่ย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปี ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มันไม่มีใครมานั่งนิยามแบบนี้นะครับ แล้วปัญหาที่ตามมาคืออะไร ทุกคนนึกภาพตามผมนะ สมมติเราไม่รู้ว่ารายได้บนโลกมีสองแบบ แล้วเราก็ทำงาน แล้วเราก็รู้สึกว่าชีวิตเราดีนะ แต่มันยุ่งไปหน่อย เราเองก็อยากจะมีเวลาเพิ่ม แต่ด้วยความที่เราเป็นคนขยันเนี่ย เราก็เลย เอาเวลาว่างเนี่ยไปขยันทำงานเพิ่ม เป็นงาน Active Income ที่สอง เป็นงาน Active Income ที่สาม เป็นงาน Active Income ที่สี่ แล้วเราก็มานั่งงงกับตัวเองว่าทำไมยิ่งขยันมันยิ่งยุ่ง ทำไมมันไม่ว่างทำไมมันไม่ว่างสักทียิ่งขยันยิ่งห่างไกลคำว่าว่าง โอ้โหนี่ยังไม่รวมภาระหน้าที่เรื่องบทบาทคุณพ่อนะสมมติเรามีลูกเนอะหรือบทบาทลูกนะถ้าเราก็ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่เนอะนี่ยังไม่นับรวมเรื่องนั้นนะครับก็จะงงเลยทำไมยิ่งยิ่งนานวันชีวิตยิ่งยุ่งยิ่งยากนะครับเพราะเรื่องนี้ครับเราไม่รู้ว่ารายได้บนโลกมันมีสองแบบ หรือเมื่อช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เพิ่งมาตระหนักเรื่องนี้ การทำงานเนี่ยครับมันต้องเหนื่อยอยู่แล้วมันต้องลงแรงอยู่แล้ว ประเด็นคือแรงที่เราลงเนี่ยเราลงไปกับการความสำเร็จที่สะสมได้หรือสะสมไม่ได้ แน่นอนครับในทุกงานมันจะมีบาร์ความสำเร็จอยู่แล้วประเด็นคือความสำเร็จนั้นเนี่ย มันสะสมผลให้เราในอนาคตได้ไหม ทุกคนลองนึกภาพนะครับถ้าเราเอาเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีไปลงทุนลงแรงกับงานที่สำเร็จนะเป็นโปรไฟล์ได้นะแต่สะสมความสำเร็จไม่ได้เนี่ย ถ้าเทียบกับการสะสมความสำเร็จได้ทุกคนอยากจะเอาแรงและเวลาที่มีจำกัดไปใส่กับงานที่สะสมได้หรือสะสมไม่ได้มากกว่ากันผมก็เพิ่งมาตระหนักเรื่องนี้ เมื่อไม่นานมานี้เองมันจะมีกราฟให้ดูเลยเป็นกราฟเรื่อง แกน Y มันจะเป็นเรื่องรายได้แกน X จะเป็นเรื่องอายุงานของคนในแต่ละเจเนอเรชัน นะครับโอ้โหผมต้องบอกเลยว่าเห็นแล้วเปิดโลกทัศน์มากเลยอะ คือเห็นรูปนี้กับไม่เห็นรูปนี้ชีวิตผมต่างกันมหาศาลเลยนะครับใครอยากรู้ว่ามันคือรูปอะไรก็ทักมาได้นะครับอ่าก็ก็แชร์ได้นะครับหรืออ่ะเรารู้เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเช่นเราไม่รู้เรื่องกฎหมายแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องภาษีเลย แล้วเราก็มาโดนภาษีย้อนหลังทีนึงชนิดที่แบบโอ้โห อ้าปากค้างกันเลยนะหรือเราไปทำผิดกฎหมายโดยที่เราไม่รู้แล้วเราก็ต้องเสียค่าปรับเนี่ยเราจะมาบอกว่าเราไม่รู้ได้ไหมครับ ไม่ได้ ถูกไหมไม่ได้เลยนะครับเนี่ยน่ากลัวไม่รู้ว่าไม่รู้อะไรเนี่ยแล้วถ้ามันมาโป๊ะเชะทีหลังเนี่ยโอ้โห บางทีต้องรับผลของความไม่รู้นั้นเยอะมหาศาลเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดเราอยากใช้ชีวิตง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราต้องขยายกรอบความคิดของข้อที่สามอ่ะ คือทำให้ขอบเขตของการไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเนี่ย มันเล็กลงเรื่อยๆนั่นก็คือการขยายความรู้เราในองค์ความรู้ให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเมื่อเรามีองค์ความรู้ต่างๆในการใช้ชีวิตมากขึ้นเรื่องที่เราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรมันจะน้อยลงเอง แต่มันคงไม่เหลือศูนย์นะครับเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็เอาให้มันเหลือน้อยที่สุดแล้วกันซึ่งมันก็จะยังเยอะอยู่ดีนะ <laughs> เอาเป็นว่าเอาให้มันพอเพียงกับการใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยแล้วกันนะครับอ่าก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็อยากฝากไว้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆมีมุมมองยังไงกับเรื่องนี้บ้างนะครับความรู้สามแบบนี้นะครับก็สามารถแชร์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปถัดไป อี พี ถัดไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีนะครับเราเจอกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ
I can tell you want me.